การใช้ภาษาอังกฤษสำหรับเด็กแรกเกิดถึง สาม ขวบ เพื่อสร้างพฤติกรรม หรือลักษณะนิสัยที่ดีเพื่อการอยู่รวมกันในสังคม การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่น เด็กบางคนอาจเติบโตมาจากครอบครัวที่ไม่มีพี่น้อง จึงไม่รู้จักขั้นตอนและวิธีการที่จะแบ่งปัน ฉะนั้น การที่เด็กต้องมาอยู่รวมกันกับเพื่อนๆในสังคม เด็กจึงต้องรู้จักการเข้าสังคม การชวนเพื่อนเล่น การแบ่งปันซึ่งกันและกัน ตัวอย่างการแบ่งกันเล่นของเล่น ครูผู้สอนจะใช้คำพูด sharing is caring การแบ่งปันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เด็กจะเรียนรู้การแบ่งปันของกับเพื่อนๆได้ ครูผู้สอนจะยกตัวอย่างแต่ละหัวข้อตามเรื่องที่เกี่ยวข้อง ด้วยการยกตัวอย่างและทำการพูดประโยคภาษาอังกฤษ จากนั้นทำการขยายความของคำศัพท์ ให้เด็กได้เข้าใจ การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่น ครูผู้สอนจะต้องพูดคำว่า sharing is caring เป็นเหตุการณ์ที่ครูผู้สอนจะพบได้บ่อยครั้ง ดังนั้นจึงควรอธิบายให้เด็กเข้าใจ ของเล่นทุกชิ้นเป็นของโรงเรียน ดังนั้นเราต้องแบ่งกันเล่น หรือถ้าเพื่อนเล่นอยู่ หนูต้องรอคอยจนเพื่อนเล่นเสร็จนะคะ เพราะธรรมชาติของเด็กจะเล่นของเล่นชิ้นนั้นในเวลาอันสั้น จึงไม่ยากต่อการรอคอย โดยครูผู้สอนสามารถใช้คำศัพท์ wait for your turn ความมีเมตตากรุณาเป็นอีกเรื่องที่สำคัญนะคะ และควรปลูกฝังตั้งแต่เด็กๆ จะส่งผลให้เด็กเติบโตขึ้นอย่างมีความมั่นคงทางอารมณ์ มีความสุข และรู้สึกปลอดภัย ซึ่งจะทำให้เด็กเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี รู้จักคุณค่าในตนเอง และมีจิตใจที่ดี ในขณะเดียวกัน ครูก็ต้องเป็นแบบอย่างที่ดี เพื่อเป็นตัวอย่างให้กับเด็กด้วย ครูผู้สอนสามารถพูดคำว่า Be gentle with the leaves, please. พร้อมอธิบายว่าเราไม่ควรเด็ดใบไม้หรือดอกไม้นะคะ เพราะมันเป็นสิ่งมีชีวิตตามธรรมชาติ เด็กๆไม่ควรทำร้ายใบไม้ ดอกไม้พวกนี้นะคะความภูมิใจในผลงานของตนเอง เด็กสามารถแสดงความคิดเห็นในผลงานของตนเองได้ สามารถถามเด็กเป็นภาษาอังกฤษว่า Do you like your artwork? โดยครูผู้สอนต้องชมเชยเด็กทุกครั้ง และหลีกเลี่ยงการตำหนิเด็ก แต่เปลี่ยนเป็นการให้คำแนะนำแทนนะคะ คำศัพท์ที่ใช้ในการชมเชย เช่น Good job Well done Excellent Very good เป็นต้น